เอม x p ส u พเราจะไม่หยุดที่จะสรรหาส่วนประกอบที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นน้ำปลูข่าวช่วยปรับสมดุลร่างกายน้ำถวันเปรียงลดอาการปวดเมื่อยน้ำบลูเบอรี่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ น้ำรัสเบอร์รี่เข้มข้นเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายน้ำองุ่นเข้มข้นช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจผงน้ำมังคุดช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมและระบบประสาทน้ำมะขามป้อมเข้มข้นมีวิตามินซีสูงโกจิเบอร์รี่ช่วยบำรุงสายตาและสารสกัดจากสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายรวมไว้ในขวดเดียวเอมิกซ์ p l s เพราะเราเข้าใจว่าชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดีเลขที่อ,อย1 3 2 0 0 7 5 9 2อง9 5 9